ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับหนุ่มน้อย Channel เช่นเคยครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้อง มาใส่กับดักครับผม กับดักหนูเหยื่อข้าวโพดแล้วก็หัวมัน แล้วก็ขาดบ่ได้เลยครับ หัวเชื้อหนุ่มน้อย Channel ครับผมเช่นเคยครับ มื้อนี้มากับบ่วงยี่สิบหลังเนี่ยก็ กับดักโมนิฟายของหนุ่มน้อย Channel อีกสามสิบเอ็ดหลังครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเขาไม้น้ำกันนี่ครับไม้เป็นขางทางรถไฟครับผม เป็นหน้าเหี้ยคุณครับนี่ครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวสิคำครับผมมื้อนี้มาประมาณสี่โมงครับเดี๋ยวสิคำก่อน อ่ะเดี๋ยวขอไม้น้ำกันนะครับพี่น้องไปครับ เอาครับพี่น้อง ใส่บ่วงก่อนเลยครับขั้นตอนแรกครับ เดี๋ยวหนุ่มน้อยเนี่ยสิย่างไปนี่ครับทางเขาลงมาในไหหน้านี่พี่น้อง ว่าเขาเขาในไหหน้ายังเหลือหลายอยู่พี่น้อง หนูได้ลงไหหน้าครับช่วงนี้ เจอบ่วงหนุ่มน้อย Channel ครับผม ทางยังงามเลยพี่น้อง หนุ่มน้อย Channel สิใส่ เอ้ยนี่หลังหนึ่งครับ ใส่รับไปนี่หลังหนึ่งครับนี่ทางแลนลงมานี่พอลงข้างล่างนี่ครับพี่น้อง เราใส่เป็นบ่วง บ่วงสิ่งน้ำกันเลยครับ เขามีบ่วงสิ่งสองหลังพี่น้อง ไม้งามครับครับนี่ หนุ่มน้อย Channel มาเป็นเจ้าแรกนะครับนี่ครับ นี่ครับทางแลนจะพี่ตมมนออกออกเลยพี่น้อง ช่วง เขาแลนมันพี่น้อง มาพี่น้องใส่ไปนี่ครับ ทางเขาแลนลงมาพี่น้อง ทางยางงามครับ ห้อยเหยียบขี้ตมมนออกหลอกเลย เอาครับพี่น้องไปครับอยู่นี่สองหลัง นี่พี่ชิวเป็นคนไม้ครับผม เชี่ยวไม้ถึงไว้นี่เด้ อยางขามลูกมัดพี่เด้อ สองหลัง มาพี่น้อง นี่ครับหูเขา ต้องสังเกตบางทางครับ ห้อยเขาปีนขึ้นครับพี่น้องนี่พี่น้องว่ามัน นี่ครับห้อยเล็บครับ ห้อยเล็บเขาปีนขึ้น เขาแล่นออกจากนี่ครับ หนุ่มน้อย Channel ใส่บ่วงไว้นี่ครับพี่น้อง จากหลังครับ ครับพี่น้อง ใส่เราไปนี่จากหลังครับผม ไปครับพี่น้องได้ไปเชี่ยวไม้ครับ เชี่ยวกันมีมีกระดาษนี่ก็ได้ นี่จะเป็นน้ำฝนเนาะ ไม้น้ำฝนพอมาเลย นะครับพี่น้อง ยางมองทางนี้สำคัญ นี่ครับขวยหนึ่งครับ ห้อยขวยเขา เขาขุดเขาขุดเสาะดินเด้อพี่น้องบ่แม่นขวยเด้อเขาขีดทางครับนี่ครับ นี่ ครับ โอ้ทางยางงามเลยโอ้ยขวยพี่น้อง เจอแล้วพี่น้องเจอขวยแล้ว ขวยยางไงเลยพี่น้อง นี่ครับเราให้น้องวัดไทยมั้งพี่น้อง นี่ครับพี่น้องโอ้ขวยผมยางไงเลย โอ้โหครับพี่น้องเอาเดี๋ยวขออนุญาตใส่บ่วงก่อนพี่น้อง นี่น้องหน่อยจะใส่บ่วงไว้นะครับ เออมีไปงั้นนะลูกมีไปต้องปั๊มจังสิ คนยังบ่เห็น งั้น พาลูกมาหัดหาอยากหากินครับผม โอ้ทางมันยางงามเลยพี่น้องโอ้ครับพอแลนเข้าไปในผลน้ำ นี่ครับมันมาใช่แนวสิใส่นี่พี่น้อง โอ้ของแบบนี้เลยพี่น้อง สิใส่แบบนี้เอ้า ใส่ไปจังซี่แล้วพี่น้อง พุทธจักครับนะพี่ชิวไหมครับ โอ้นี่ทางมาพี่พี่น้อง เดี๋ยวหลังนี้เดี๋ยว ลุงหน่อยช่วยหน่อยจะใส่กับรัดไว้ครับ ข้างนอกนะครับ หลังแรกของห้องมือนี้ครับ กับเป็กโมนิไฟครับ ใช้เป็นเจียข้าวโพดครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มาเช่นนี้ใส่ไปนี่ครับกับเด็กปึ๊บ นี่น้อง มัดไว้ครับ ตามด้วยหัวเชื้อหนุ่มน้อย Channel ครับผม นี่ไปนี่ลูก สามปอดครับผมพี่น้อง
ระวังที่ไม่ได้นะลูก
หัวมันมีคว้างล่างๆมันนี่ครับพี่น้อง นะครับคว้างเขาแรงล่างๆมัน พี่น้อง อยู่ควายแล้วครับพี่น้องควายนึงครับ ใช่เป็นควายเก้าๆครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าหัวอันครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวใส่ครับครับบาน ข้างแรงข้างบนนะครับล่างๆครับ ลงมาใส่ครับครับ ใส่เป็นเยื่อข้าวโพด ที่เก่าเลยพี่น้อง หัวเสือหนุ่มน้อย Channel ครับผม สูตรแรกครับมื้อนี้บ่ได้เอาสูตรสองมานำครับนี่ สองปอดได้คือเขี้ยวไม้ครับผม เขี้ยวไม้ นะครับน้อง นี่ครับกล้วยครับผม กล้วยหนึ่งแต่ว่าห้อยเขาเอาหญ้าปุ่มปิดหูไว้ครับนี่ครับ ผมสงสัยย่านเขาจะมีลูกครับ บ่แม่นว่าหนูบ่อยู่ได้พี่น้องหนูอยู่อยู่ครับ นี่ครับหนูอยู่ทั้งมุกทั้งเทิงครับ เดี๋ยว พี่น้อง นี่ครับห้อยกัดหญ้าครับ ทางเขาเรียนเลยพี่น้องโอ้ทางยางงามครับนี่ครับ พี่น้อง เดี๋ยวใส่ไปนี่ครับ เดี๋ยวซับนี่ออกครับ ซับนี่ออก ใส่เป็นครับเลยครับ โอ้ยหูนี่ครับเขาอยู่หูนี่แหละพี่น้อง อยากใส่จังสีเลยพี่น้องเด้อ ตัวหนูทางหนูเรียนขึ้นมาหนึ่งทางหนึ่งครับ เราเสียน้ำหอมไว้ ครับหัวเชื้อหนุ่มน้อย Channel ครับผม นี่ครับโอ้อันนี้สูตรสองพี่น้องเอาไม้ครับนี่ครับ เอาสูตรสูตรสองไปครับ ไปหลังต่อไปครับพี่น้อง เชี่ยวไม้แล้วมั้ง
เลยครับผม
เข้ามาครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้หมองนี่ตรง นี่พี่น้อง เดี๋ยวทางเขาเรียนถึงว่านี่นี่พี่น้อง นี่ครับนี่ ทางเขาเรียนถึงไปพี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวน้องมาใช้แนวใส่กลับไปนี่ครับ มันนู่นนี่พี่น้อง เดี๋ยวน้องมาใช้แนวใส่กลับไปนี่ครับ มันอยากว่างกลับไปนี่ได้พี่น้อง วางลงเลย หัวเชื้ออันนี้สูตรสองครับผม หัวเชื้อหนุ่มน้อย Channel สูตรสองครับ สองปูดครับไป เนาะ เอาครับพี่น้องเดี๋ยวขอใส่ บ่วงใส่กับก่อนครับตอนนี้ก็ หาโมงกว่าแล้วครับเดี๋ยวมันสีค่ำครับเดี๋ยวใส่กับกับบ่วงบนเสร็จครับผมเอาเดี๋ยวถามว่ารุ่นพ่อกันก็หนุ่มน้อย Channel มือแรงครับผม เอาพี่น้อง เอาสักคำเลยครับผม หลังจากที่ใส่กับ แล้วแล้วครับมาเนี่ย ไปพี่น้อง ทำนะครับผมเดี๋ยวผมมายำพร้อมกันมือแรงครับผม ก็จะมีผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งหลายๆทำไรนะครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวทำรุ่นพร้อมกันมือแรงครับผม เอาครับพี่น้องหลังจากที่พาพี่พ่อน้องมาใส่ กับไว้วางแรงครับกับใส่บ่วงอีกยี่สิบหลังครับสามสิบเอ็ดหลังครับ วันนี้พาพี่พ่อน้องมายามครับพ่อพี่น้อง คำขึ้นนี้ของห้องสิมีเตรียมมาฝากพี่ฝากน้องหน่อยหลายทำไรหรือจะมีหรือบ่มี ไปติดตามรับชมหนุ่มน้อย Channel เลยครับผมไปครับขอไม้นะครับ เอาครับพี่น้องขอไม้น้ำกันครับผม หลังแรกของห้องเป็นบ่วงครับ ดูตั้งนานนี่พี่น้อง หนูว่าไปพี่น้อง โอ้ปลา ปลาที่บืนขึ้น หนูยังบ่ทันมาครับพี่น้อง ไปตั้งแรก ไปครับผม ลักบ่วงยังตั้งโคโลเจนี่อยู่ พี่น้อง โอ้หนูหนูตื่นป่ะ เนี่ยไม่ใช่เนี่ย หลังนี้ว่าไปเนี่ย โอ้หลังนี้ต่ำโอ้ ต่ำบ่วงปีนเลยวะ นะครับพี่น้องยางขามเลยดก ยางขาม ขามมาเออ หลังแรกของห้องครับพี่น้อง หลังแรกของห้องยังบ่ทันมาครับ อืมใส่หลุมไว้ครับ นี่แหละ ยังบ่ทันมาเลยพี่น้อง ดึงให้ออกเลย โอ้บ่ทันออกเลย โอ้หลังนี้ออกแล้วพี่น้อง ห้อยตำบวงแล้ว ยังเลยหลังนี้ไปแล้วครับผม หลังนี้ห้อยตำบวงไปแล้ว เอาเป็นทั้งเครื่องครับพี่น้อง ถอดไฟถอดไม้ออก หมดเลย หลังนี้ตีแล้วพี่น้อง โอ้บ่ตีครับ มันมันกลับมัน มัน มันลากกลับไหมพี่น้อง นี่ครับ มันงวมกลับครับผม มันงวมกลับลงไหมพี่น้อง นี่ครับ โอ้ฉลาดครับพี่น้อง อ๋อเดี๋ยวน้องหน่อยใช่ไหมหางไว้ไหมครับพี่น้อง โอ้คือฉลาดเลยวะ มันลากกลับไหม ติดหัวเสียไว้ที่โก้ครับพี่น้อง ครับผม ยังเรียบร้อยพี่น้อง โอ้โห ยังไงเลยพี่น้องบักไงมาแล้วพี่น้อง เอาครับผมอยากเก็บครับพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง โอ้โห ไซส์ใหญ่ไซส์บิ๊กไซส์ยักษ์ครับผม เรียบร้อยครับ หัวเฉียวนุ่มหน่อยใช่ไหม ทำงานแล้วพี่น้อง อือหือ โอ้หนูเมียพร้อมครับพี่น้อง ครับพี่น้อง รอให้มันไกลๆครับพี่น้อง ติดลิขสิทธิ์ครับผม โอ้คนแดงจริงครึ่งนี่พี่น้อง อ่ะขออนุญาตเก็บก่อนครับ เดี๋ยวพี่สว่างลูก เอาหางไว้ที่โก้ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ลุ้นหลังต่อไปน้ำกันครับผม อ่าใช้เป็นครับพี่น้อง นะครับ หลังต่อมาครับพี่น้อง เป็นยังไงลัง ตรงนี้ยังอยู่คือเก่าครับ ว่าท่านเอาครับพี่น้อง ไม้นี่เสียบไว้ เสียบไว้นี่มันไม้หน่อย บ่สังเกตว่าเห็นหรอก นี่ลังหนึ่ง โอ้ลังนี่เป็นบ่วง แม่นแม่นนี่ดิ ลังนี่เป็นบ่วงครับพี่น้องบ่วงดีดโอ้ดีดแล้วครับพี่น้อง หนูเรียนเขาในเป้า หยาครับผม ไปแล้วพี่น้องลังนี่ โอ้ เสียดายแห้งพี่น้อง ลังนี่เป็นบ่วงดีดนะครับ หน่อยที่เราใส่เป็นบ่วงดีดด้วยครับ อ่ะ พี่น้อง นี่เดี๋ยวไม้ไปพี่ครับ ยามตัวครับพี่น้อง ลัง พอใส่ไปใส่นี่ทำไมนี่อ๋อ ตรงนี้ก็ยังอยู่ครับผม ครับ ขึ้นไปกันนี้เลยครับ อันนี้ไม้บ่ หลังนี้ดีดเรียบร้อยอีกแล้วพี่น้อง เรียบร้อยอีกแล้วครับนี่ครับ นี่แหละรุ่นนี้นะพี่น้องข้างในพี่น้องว่า นี่ครับ ใส่จุ้งจิ้มนี่ครับพี่น้อง รุ่นนี้นะอ่ะขออนุญาตเก็บก่อนครับพี่น้อง ใส่จุ้งจิ้มรุ่นใส่จุ้งจิ้ม นี่ครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ รุ่นนี้แหละพันบ่วงน้องหน่อยใช่ไหมครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวขอห่างไว้ต่อครับผม ทางนี้ ครับพี่น้องเหลืออีกสองหลังบ่ สองหลังสามหลังครับ
หลังหลัง ที่หลัง
นี่ครับหลังหนึ่งครับ เห็นเต็มไหม อ่าเดี๋ยว ครับยังอยู่ครับผม โอ้แสดงว่าหนูอยู่นี่ บ่มักหัวมันเออบ่มักข้าวโพดครับพี่น้อง ติดสองตัวเขาเยอะหัวมันหมดเลยครับพี่น้อง อ่ะอีกหลังหนึ่งอยู่นี่ครับ นี่ครับเจ้าข้าวโพดว่าวเลยครับนี่ ยังอยู่คือเก่าครับอ่ะหลังสุดท้ายครับพี่น้อง หลังสุดท้ายเป็นจังได หลังสุดท้ายก็อยู่คือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ เอาครับพี่น้องเดี๋ยว ออกไปนั่งรอสักพักครับ ไปรุ่นรอบสองครับพี่น้อง เดี๋ยวไปนั่งถ่าข้างนอกครับผม ไปพี่น้องไปรุ่นรอบสองกันครับผม เอาครับพี่น้อง หลังจากที่พยายาม มาแล้วนะครับ รอบสอง บ่มีหยังครับพี่น้อง อันนี้เดินมารอบแรกครับผม มีแต้มให้พี่น้องมึง สองแต้มครับผม แต้มนี้แต้มหนึ่งครับ แล้วแต้มใหม่อีกแต้มหนึ่งครับใส่จุ้มจิ้มครับหัวก็ติดไม่ไหมนะพี่น้อง มีห้อยกัดพร้อมพี่น้องมีห้อยถือกัดพร้อมตรงมีตัวใหญ่มากัดมัน เอาครับพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้จะมีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องสองแต้มครับผม เราทำรุ่นพร้อมกันกับหนุ่มน้อย Channel มื้อเช้าอีกเทื่อนึงครับว่าจะมีผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งจักหน่อยหลายทำไดนะครับเดี๋ยวทำรุ่นพร้อมกันกับหนุ่มน้อย Channel อีกมื้อเช้าครับผมว่าจะมีผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับอ่ะสำหรับค่ำคืนนี้ลาตรีสวัสดิ์ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับพ่อแม่พี่น้อง พอๆครับหนุ่มน้อย Channel เช่นเคยครับ ยามมื้อเช้า บรรยากาศครับประมาณหกโมงเช้าครับนี่ พระอาทิตย์กำลังขึ้นแดงพุ่งๆอยู่ครับพี่น้อง บรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ เอาครับพี่น้องหลังจากที่พามาใส่กับหมู่บ้านครับ ฟังยามขึ้นพามายามสองเที่ยว มันแต่เที่ยวแรกครับ สองแต้มครับพี่น้องมาขึ้นแต้มนี้แต้มหนึ่งแต้มน้อย แต้มหนึ่งครับใส่จุ้มจิ้มครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่พาน้อง เขาพยายามหลอบซอน้ำกันครับพี่น้อง ว่าสิมีแต้มให้พี่น้องในเบิ้งหน่อยหลายซ้ำใด ไปครับไปรับชมน้ำกันครับขอไม้ครับผม ไป เอาครับพี่น้องหลังแรกของห้องครับ เป็นช่องน้ำระวังสระกับให้หน้าครับ ใส่ทิ้งไว้ครับวงกลมเส้นเดียว ทางแลนวันนี้ บ่อผ่านเลยพี่น้อง ตอนนี้บ่ผ่านครับผม หลังต่อมาครับพี่น้อง นี่ใส่ไว้สามหลัง โอ้มีจัดครับ หลังนี้เป็นไงนี่ผ่านยังนี่ หลังนี้ว่าผ่านครับ หลังนี้ดิ โอ้หลังนี้ผ่านแต่บ่ติดครับพี่น้อง หลังนี้ โอ้หลังนี้มันเหยียบจมเลยครับพี่น้อง เหยียบบ่วงจมนี่เลยครับ เดี๋ยวแรงมาใส่ไหมครับ เออหลังนี้บ่ได้ยามมันขึ้น หลังนี้เป็นกับเล็กครับ บ่ครับตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยโอ้ผ่านได้ยังไง หลังนี้ ห้อยหนูมาแทะเขาโคตรครับผมพี่น้อง แต่กลับวันลันครับต้องใส่หนูตัวน้อยจัดครับพี่น้องนะ ห้อยหนูนั่งแทะเขาโคตรครับ กับบ่ตีครับต้องใส่ตัวน้อยเกินเอาครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บครับขออนุญาตเก็บมัน เดี๋ยวมาแรงมาใส่ไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวมาแรงมาสับไหมครับมา ว่องหลังหนึ่ง
อืม กลับหายแสบพี่น้องหลังนี่ เจ้าว่าเด้อ เอา กลับบ่เห็นนี่ดีเด้นี่พี่น้อง นี่ครับมันไม่ใช่แนวอึ อึเดียวแม่นบ่ มันไม่ใช่แนวใส่ไว้นี่ครับโอ้นี่เห็นแล้ว โอ้บ่ติด มันแม่นบ่พี่น้องเนี่ย เพียเสียกลงมาข้างล่างเพีย พอใส่ไว้พุ่นนี่ห้อยเลือด นี่ยังมีเลือดติดเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ เพียมึงพี่น้อง ห้อยเลือดบ่แม่นน้อยๆครับ นี่ครับพี่นี่มึงมีห้อยเลือดไว้นี่ บ่มีนี่ห้อยเลือด มึงเลยพี่น้อง นี่ห้อยเลือดเป็นกองเลยครับนี่ หลังนี้บ่เอา หลังนี้ พอมันเคลื่อนมันขาบหลังนี้ครับมันเคลื่อน มันความกับหลังนี้ครับ มันเคลื่อนนี่ พี่น้องหน่อยใช่แนวไทยมันมันความกับหลังนี้ หลังนี้ว่าผ่านครับพี่น้อง ไปครับ ขึ้นไป หลังนี้เป็นบ่วงครับ มาวันนี้โอ้หลังนี้ผ่านเลยพี่น้องเอา เดี๋ยวยังมาใส่ไว้ครับมาแรง <coughs> โอ้เรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับแต้มแรกครับ นี่ครับพี่น้อง แต้มแรกครับ ใส่จุ้มจิ้มครับพี่น้องอ่ะ อนุญาตจัดการแล้วครับพี่น้องยังไม่ทันตายเลยพี่น้อง แต่ว่าหัวก็ติดมันเสาครับผม นี่ครับแต้มแรกของเราครับ ยังไม่ทันตายเลยพี่น้อง ยังดินอยู่ครับอ่ะเดี๋ยวขอจัดการเขาก่อนครับ เอาเชียว เชือกกระสอบลูก นี่มีแต่รุ่นนี้แหละพี่น้องเรียนตามบ่วงนั่นนี่ผมว่า พ่อกับแม่คือสิ หายหมดแล้วล่ะครับ เออเป็นบ่วงครับ
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวสรุปผลงานครับผม ให้พี่ให้น้องในเมืองน้ำกัน
เอาครับพี่น้องสรุปผลงานของเราเสาร์นี้ครับบ่มันปานใดครับพี่น้องแต่ก็มีแต้มให้พี่ให้น้องในเมืองอยู่ครับ มีแต้มหนึ่งอยู่พี่น้อง น้อยครับใส่จุ้มจิ้ม <coughs> เอาพี่น้อง เดี๋ยวถ้าไปสรุปผลงานร่วมอีกเทีนึงอยู่บ้านครับผม ไปครับผม
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับหลังจากมายามบ่วงเสร็จแล้วเอาบรรยากาศรถไฟมาฝากครับพี่น้อง <coughs> มาแล้วครับ ไป บ่วงสั้นๆครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง เอาบรรยากาศทงไฮ่ทงนามาฝากพี่ฝากน้องผู้ใดอยู่ทางไกลคิดฮอดบ้านกะ ใกล้จะสิ้นปีแล้วล่ะครับพี่น้องก็จังค่อยลงมาเล่นบ้านเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมายามพ่อยามแม่นะครับ เดินทางปลอดภัยสุขุสุขคนครับปีใหม่นี่ครับ รถล่าแห่งหลายครับพี่น้องเอา ครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปสรุปผลงานร่วมอีกเที่ยนึงอยู่บ้านครับกับหนุ่มน้อย Channel ครับผม ไปครับผม เอาครับพี่น้องหลังจากที่พยายามกลับมาแล้วครับเดี๋ยวเฮามาสรุปผลงานกันครับอยู่บ้านครับว่าเฮาได้จักแต้มพี่น้องกลับมาคืนนำเมื่อคืนได้มาสองแต้มมื้อเช้าแต้มหนึงอ่ะสรุปผลงานนำกันครับพี่น้อง นี่ครับผลงานของเราครับ ทางสอบท่านพี่น้อง ผลงานให้พี่น้องเบิ่ง สามแต้มครับผม นี่ครับผลงาน เอาครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มน้อย Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อย Channel คนนี้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็หนุ่มน้อย Channel ก็กราบสวัสดีครับ